กรรมของผู้เฒ่า นะ เออแทนที่จะสบาย แก่มาแล้วก็ต้องมานั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เงินเดือนที่ลูกสาวส่งให้จากต่างแดนก็แทนที่จะได้กินได้อยากเต็มที่สุดท้ายก็ต้องเอาเงินเดือนตัวเองนะอดยอมอดเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไอ้คนที่อยู่บ้านคิดว่าพี่หรือน้องได้ผัวฝรั่งเนาะเงินเดือนส่งอยู่แล้วแม่ก็ปฏิเสธลูกไม่ได้อ้าวรับไปก็หวังให้ลูกไปทำงานเนาะคนทางเมืองไทยผู้เฒ่าก็เลี้ยงหลานถ้าไม่เลี้ยงให้ลูกจะไปทำงานได้ยังไงในความคิดพอมันทิ้งอืมแล้วไปทำงานแล้วอยู่ไม่รู้ว่าสุขสบายหรือยังไงเงินแม้แต่บาทเดียวก็ไม่ส่งพอรู้ว่าพี่สาวนะเมียฝรั่งส่งเงินให้โอ้ย เงินไหลอืมเฮ็ดลูกมาแล้วก็บ่รู้จักเลี้ยงเอง เขาซอยบ้างเป็นบางครั้งเขาก็ถือว่าบุญไหลแล้วแต่อันนี้ยังมายกภาระอันฝ่ายเมียฝรั่งก็อดบ่ได้สงสารแม่ นะ เออสงสารแม่ก็ต้องซอยเลี้ยงหลานนะสุดท้ายเป็นภาระโอ้ยยาว จนทรงทรงเรียนนะไอ้ผู้สบายก็สบายไปพี่น้องเอ้ยชีวิตครอบครัวเมียฝรั่งผู้ใดเป็นแบบนี้แดอ่ะน้องเขาเพิ่งเขียนเข้ามานะคะ เฮ้ย แม่พูดขึ้นมาก็จุก เนาะเออบ่ซอยก็สงสาร เอาอืมทำเท่าที่ทำได้ละ อืมถ้าทุนมีนะเงินพอการเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวก็เป็นสิ่งดีแต่ถ้าไม่ไหวหนักจนเกินไปเราก็ต้องมากำหนด กับเจ้าของเด้อสาวเอ๋ยอืมจริงๆต้องเข้มแข็งเขาก็ต้องเกียมต้องอดนะต้องเซฟซอยเฮานำคำว่าสบายในชีวิตเขานะพ่อแม่เนี่ยทำยากเฮ็ดยากเพราะว่าเพิ่นก็หังซะนะหาภาระนะเข้ามากอดไว้แบบเนี้ย เออลูกหลานเห็นบ่เฮ็ดจังใดล่ะกูทิ้งบ่ได้เฮ็ดจังใดล่ะมันเอามาทิ้งไว้เฮ็ดจังใดล่ะบ่ซื้อให้มันกินเออนะก็เป็นลูกเป็นหลานตาดำดำหมาก็ยังเลี้ยงหมาแมวก็ยังเลี้ยงอันนี้ลูกคนแท้ๆนะแล้วมันก็เป็นหลานในเลือดแล้วมันก็ไปบ่หันติดต่อบ่ได้สิให้เฮ็ดจังได้นะคำตอบมาหาลูกสาว โคตรไกลเอออืมเลี้ยงไปแม่เอ้ยนะแต่ก็ซอยเซฟเงินเด้อก็บ้องสั้นเนาะกำหนดเอา เลี้ยงคนเนี่ยเมื่อกว่าจะโตนะก็ไม่ใช่น้อยเออนะค่าเรียนค่าศึกษาค่าเจ็บค่าเป็นนู่นนี่นั่นอ่ามาว่าแล้วขี้ติดมือแล้วก็ทิ้งบ่ได้แล้วแต่ก็ต้องเข้มอย่าคิดให้เขาสบายเพราะยากที่จะสบายนะเออเพราะเขาบ่ได้อยู่คนเดียวเนาะตายายก็ได้ฟังแล้วก็น่าสงสารไอ้พวกที่ประเภทเพาะลูกแล้วบ่มีปัญญาเลี้ยงเอามาทิ้งให้ผู้เฒ่านี่แม่ เป็นตาจับทำมันให้เบิดแท้ๆบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะเออ จริงๆ